อยู่กับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Honda City นะครับ ปี 2014 เป็นรุ่น S นะครับ แต่มาพร้อมกับรถติดแก๊ส CNG มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูความสวยงามของรถคันนี้กันนะครับ ว่าความสวยมันขนาดไหนนะครับ Honda City 1.5S นะครับ ตัว CNG นะครับ ติดมาจากโรงงานนะครับ มีชุดแต่งมาให้นะครับ สเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กนะครับ ขนาด 15 นิ้วนะครับ แล้วก็ยางใหม่เลย พร้อมใช้งานสุดๆนะครับ ในเรื่องของน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ อันนี้คือสีภายนอกนะครับ สีเงามาก ด้านหลังจะมีเขียนว่า CNG นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดค่าเดินทางนะครับ ลองมาดูรถคันนี้ก่อนบอกเลยว่าประหยัดมากนะครับ ในเรื่องของสี เงาตาแตก ลองดูนะครับตัว S พร้อมสเกิร์ตรอบคันเมื่อกี้นี้มีด้านหลังมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับ ภาษีหมดปีหน้านะครับ 2567 น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ล้างแอร์เปลี่ยน ล้างแอร์ก็เช็คสภาพแอร์ให้แล้วนะครับ ล้างแอร์ก็ล้างให้แล้ว ในเรื่องของภายในนะครับ เบาะหนัง สีครีมนะครับ มาพร้อมด้านข้าง ด้านหลังก็เช่นกันนะครับ สีครีมนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู ติดชึ่งเลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องของ Honda City นะครับ รุ่น S CNG นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับ อันนี้คือติดมาจากโรงงานนะครับ ลูกค้าหายห่วงเลิกกังวลได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้าศูนย์ได้เลยนะครับ ในเรื่องของ CNG นะครับ แบตเตอรี่ตรวจเช็คให้แล้วนะครับ ช่วงล่างทำใหม่ให้หมดแล้วนะครับ อันนี้โครงสร้างเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบ รูกลมหมดนะครับ ในเรื่องของราคารถคันนี้นะครับ อยู่ที่ 289,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อสดก็สามารถต่อรองได้นะครับ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาผ่อนนะครับ ก็ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าประกันให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 5,500 บาทนะครับ 6 ปีย้ำนะครับว่า 6 ปีเท่านั้นนะครับ 5,500 ผ่อนมากกว่ามอเตอร์ไซค์นิดนึง แต่ลูกค้าได้ในเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ได้แอร์เย็นด้วย ไม่ต้องกลัวฝนตกด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของภายในสีภายนอกนะครับ ดูใหม่มากนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ เบอร์โทร 084-144-1468 นะครับมาดูรถได้ที่ถนนพระราม 4 นะครับ หรือถนนกาญจนา หรือถ้าลูกค้าจะให้ไปดูรถนอกสถานที่นะครับ ก็แจ้งความประสงค์มาได้นะครับ เดี๋ยวขับรถไปให้ดูนะครับ ยังไงฝากเจ้ารถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจออกรถมือ 2 กดติดตามเพจได้เลยนะครับ Olan Used Cars นะครับ ยังไงขอตัวลาไปก่อนนะครับ